โรงเรียนหนองยองพิทยาคม รัชมังคลาภิเษกตั้งอยู่บ้านเลขที่ 35 หมู่ 6 ตำบลหนองยอง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ มีเนื้อที่ 37 ไร่ 18 ตารางวา เดิมเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนปากคาดพิทยาคม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2529 และได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียนเอกเทศ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2531 ซึ่งเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทรงครองราชย์ยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์ไทยในอดีตทุกพระองค์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนหนองยองพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติ เน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีงานทำ มีอาชีพ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ และเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ สำนึกรักชุมชนท้องถิ่น สร้างการรับรู้และความเข้าใจในเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดความสามัคคี รู้จักเคารพกฎหมาย และต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ ได้ลงมือปฏิบัติและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้น ผ่านการจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมทักษะงานทักษะอาชีพ ด้วยนวัตกรรม Heart of Academic หัวใจแห่งวิชาการ ที่ต้องการให้นักเรียนเกิดพฤติกรรมทางด้านวิชาการ ได้แก่ H Happy นักเรียนมีความสุขในการเรียน E Experience นักเรียนมีประสบการณ์ในการทำงาน A Achievement นักเรียนประสบความสำเร็จตามผลสัมฤทธิ์ที่ตั้งไว้ R Realize นักเรียนมีความตระหนัก สำนึก และรู้ผิดชอบชั่วดี T เทคโนโลยี นักเรียนใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องเหมาะสม โรงเรียนมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ เพื่อกำกับติดตามและช่วยเหลือนักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ นักเรียนที่มีภาวะการเรียนรู้ถดถอย นักเรียนตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน นักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาออกกลางคัน หรือนักเรียนที่ต้องได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยมีนวัตกรรม Heart Mentoring พี่เลี้ยงหัวใจ เป็นตัวขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ H Hear รับทราบปัญหาวิเคราะห์ข้อมูล E Exit หาทางออกกำหนดกฎระเบียบวิธีการแก้ไขปัญหา A Activity จัดกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหาหรือส่งเสริมพัฒนา R Refill ติดตามเติมเต็มให้กำลังใจ T Trainer ดูแลอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับการดำเนินงานด้านความปลอดภัย โดยโรงเรียนมีรูปแบบและกระบวนการในการปกป้อง คุ้มครองความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงการเสริมสร้างทักษะให้ความรู้ สามารถดูแลตนเองจากภัยอันตรายต่างๆ และรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ในบริเวณโรงเรียน ด้วยนวัตกรรม Heart of Safety หัวใจแห่งความปลอดภัย โดยมีหลักการดูแลความปลอดภัยได้แก่ H Healthy สุขภาพดี มีจิตใจแจ่มใส อารมณ์เบิกบาน E Environment บรรยากาศดี สภาพแวดล้อมน่าอยู่ A Activity จัดกิจกรรมด้านความปลอดภัยอย่างหลากหลาย เช่น อบรมให้ความรู้ การป้องกันปัญหายาเสพติด ด้านสุขอนามัย ด้านการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ด้านการป้องกันเหตุจากอัคคีภัย ภัยพิบัติทางธรรมชาติ การป้องกันภัยทางท้องถนน R Risk จัดการความเสี่ยง นักเรียนได้รู้จักจัดการกับความเสี่ยงที่จะเกิดข้อผิดพลาด ความเสียหาย ความสูญเสีย เพื่อป้องกันเหตุการณ์ต่างๆ ได้ T เทคโนโลยี รู้จักการใช้เทคโนโลยีหรือสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับด้านความปลอดภัย ภายใต้การดำเนินงานและการบริหารงานของนายสุประชัยสายเย็น ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวพิมพิสาศรีบุญเรือง รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยยึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรต่างๆ และภาคีเครือข่ายภายนอกที่เข้มแข็ง ได้ส่งผลให้ในแต่ละปี โรงเรียนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ อาทิเช่น รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีพุทธศักราช 2564 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับประเทศ การนำเสนอ Best Practice ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก ปีการศึกษา 2564 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทองระดับประเทศ การประกวด Best Practice ประเภทนักเรียนโครงงานทักษะอาชีพ ปีการศึกษา 2564 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันแบดมินตันประเภทคู่ผสม และประเภททีมชาย และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันแบดมินตันประเภททีมหญิง ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช 2565 รางวัลสถานศึกษาต้นแบบการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติ มอบโดยสำนักงานศึกษาธิการภาค 10 รางวัลชนะเลิศการคัดเลือกสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัดบึงกาฬ ประจำปีพุทธศักราช 2564 ประเภทกลุ่มยุวเกษตรกร ด้วยความพร้อมในการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ และการมีส่วนร่วมของชุมชน ทำให้โรงเรียนหนองยองพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกฝ่ายมีความมุ่งมั่น ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และตั้งปณิธานร่วมกันว่า โรงเรียนหนองยองพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เข้มแข็ง เป็นแหล่งเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรมตามหลักโรงเรียนวิถีพุทธ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ชุมชน สู่มาตรฐานสากลอย่างมีคุณภาพ